สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา sharing หนึ่งประสบการณ์นะครับที่ผมนะมีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับทีม Marketing ของหลาย ๆ บริษัทนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับในหนึ่งเรื่องความเสี่ยงที่เป็นความเสี่ยงสำคัญมาก ๆ นะครับในเรื่องของการทำ Marketing ครับโดยปกติแล้วครับ logic ในเรื่องของการทำการตลาดครับแน่นอนว่าเราจะต้องใช้ข้อมูลหรือ Data ที่ละเอียดที่สุดนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะกำหนดทิศทางกำหนดกลยุทธ์ รวมถึงการสร้างแคมเปญโฆษณาต่างๆครับแต่สิ่งกลับกันครับโดยปกติแล้วที่ผมมีโอกาสได้ทำงานกับนักการตลาดนะครับหลายๆ บริษัทเนาะอาจจะมีหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำให้การทำการตลาดของคุณเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงมากนะครับนั่นก็คือการใช้ความรู้สึกของตัวเองนะครับเข้าไปตัดสินพฤติกรรมของผู้บริโภค และหลังจากนั้นก็จะทำการกำหนดกลยุทธ์ต่างๆ ผ่านความรู้สึกของตัวเองนะครับเพื่อสร้างเป็นแคมเปญทางการตลาดครับเพราะหลังจากที่ผมนะครับมีการเข้าไปทำงานกับทีมการตลาดของหลายๆ บริษัทนะครับหลายๆ บริษัทเนี่ยเขาจะมีการแยกเลยนะครับว่า Head of Department Marketing นะครับเขาจะใช้สาย Logic ครับเข้ามาวิเคราะห์ดูคำนวณ Data ต่างๆ และวางแผนกลยุทธ์ครับแต่ก็ยังมีอีกหลายบริษัทเหมือนกันนะครับที่ไม่ได้เอา Logic Data นะครับเข้ามาใช้ในการวางแผนกลยุทธ์แต่ใช้จากความรู้สึกของตัวเองนะครับที่มีต่อสินค้าหรือการบริการนั้นๆเนี่ยที่เราสัมผัสเข้าไปนำส่งนะครับเป็นสื่อในการทำการตลาดให้กับลูกค้า ผมจะบอกว่าการตลาดที่ดีนะครับคือการทำงานผ่านข้อมูลเท่านั้น เท่านั้น ดังนั้นในเรื่องของการทำการตลาดครับ Data จึงเป็นเหมือนหัวใจสำคัญครับที่จะทำให้คุณรู้ว่า คุณจะต้องมีการวางแผนกลยุทธ์แบบไหน คุณจะต้องมีการทำแคมเปญการตลาดอย่างไร หรือคุณจะต้องผลิตคอนเทนต์อะไร และจะต้องยิง ad ด้วยแคมเปญแบบไหน เพื่อให้คุณได้รับวัตถุประสงค์นะครับตามอย่างที่คุณต้องการเอาไว้ อย่าลืมนะครับในการทำการตลาดเนี่ยปกติมันมี Marketing Funnel ของมันอยู่ เราไม่ได้ทำแค่กระบวนการใดกระบวนการหนึ่งครับแต่เราจำเป็นจะต้องทำหลากหลายกระบวนการ เพื่อให้กลยุทธ์ของเรานั้นสัมฤทธิ์ผลมากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เองครับ ผมก็อยากจะบอกกับผู้ประกอบการ หรืออยากจะบอกกับทีมการตลาดนะครับว่า ข้อมูลยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลผู้บริโภคนะครับว่าเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่ชอบคอนเทนต์สไตล์ไหนแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องใช้ Data ในการพูดคุยกันเท่านั้น เพื่อให้เราสามารถที่จะออกแบบสื่อออกแบบคอนเทนต์หรือออกแบบแคมเปญที่เหมาะกับวัตถุประสงค์ของเรามากที่สุดในการทำการตลาดครับและถ้าวันนี้เองนะครับถ้าคุณยังไม่มั่นใจในเรื่องของแผนการตลาดของคุณนะครับคุณสามารถทักเข้ามาปรึกษากับผมก่อนได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษา เพราะเราตั้งใจนะครับที่อยากจะให้ลูกค้าของเรานะครับได้รับผลลัพธ์ในการทำการตลาดที่ดีที่สุดครับวันนี้คุณสามารถลองทักมาพูดคุยกับผมก่อนได้เลยนะยินดีให้คำปรึกษาคุณเสมอครับ